สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะขอโทษทีที่หายหน้าหายตาไปค่อนข้างนานกี่วันวะ 3-4 วันปะก็ผมไปติด My Hero มานะครับ <laughs> ก็สนุกดีนะครับผมก็ไปเล่นลงคลิปไว้แล้วนะก็ยังไงก็มาดูมาชมกันได้นะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นเวลาดีที่แบบ มันแจกฟรีให้เล่นทุกตัวนะเราก็ควรจะมารีวิวนะครับทีมในฝันของผมที่อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าผมก็มีตัวพวกนี้แล้วอะเดี๋ยวมาดู skill กันก่อนนะครับว่า Metal Bat หรือกระบองเหล็กเนี่ยมัน skill ความสามารถอะไรกันบ้างนะครับโจมตี 120% นะฮะแล้วก็เด้งเลือด 10% ของ HP นะจ๊ะ กับหวดเข้าไป <laughs> แล้วก็มาดู skill ultimate นะครับก็โจมตีแถวตรงนะ 150% ของพลังโจมตีนะครับก็มีโอกาส 50% ที่จะติดกระดูกแตกนะครับหรือรับ damage นั่นเอง แล้วก็จากนั้นก็ 50% นะครับมีโอกาส 100% เนี่ยที่เป้าหมายกระดูกแตกเนี่ยรับ damage 99 รอบอันนี้คืออะไรวะ แต่ 99 รอบมันคืออะไรวะเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะคนที่เข้าใจก็อธิบายผมได้นะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยมาซ้อนทับกัน 99 รอบบวกอีก 10% ขึ้นไปเรื่อยๆเหรอ จุ๊ยลิ้นพันก็เดี๋ยวมาดู skill ultimate กันนะครับ ก็ทำนองว่าก็ค่อยๆโหดอยู่นะค่า HP ยิ่งต่ำนะครับ damage จะยิ่งสูงขึ้นนะสามารถลด damage สูงสุด 50% นะครับจากการโจมตีนะหากค่า HP ต่ำกว่า 80% จะโจมตีส่วนกลับของตัวที่โจมตีเข้ามานะครับก็ประมาณตีเข้ามาก็ส่วนนะฮะ นี่นะครับ คิงเขาโจมตีมาเราก็ส่วนนะฮะแค่นี้ <laughs> สั้นๆ ก่อนอื่นเราก็จะใส่ของกันก่อนนะครับผมจะเน้นกระบองเหล็กให้อึดที่สุดนะครับผมแต่ก็เด้งเลือด ผมก็ไม่มี พวกเลือดอะผมมีแค่เกาะ นะครับผมเพิ่มเกาะเข้าไปนะฮะแล้วก็ meta ทุก meta เลยก็จะเป็นด้วงนะครับ อันนี้ผมจะจัดทีมที่ ผมอาจจะเป็นไปได้นะครับทีมที่ผมอาจจะเป็นไปได้ว่าผมมีตัวพวกนี้แล้วยกเว้นโกลิมบัสนะครับอันนี้คือในฝันเพื่อผมจะแลกชิ้นส่วนแล้วก็มันครบแล้วอะไรเงี้ยผมก็มาลองดูก่อนนะครับว่ามันจะดีหรือเปล่านะ แล้วก็รอบต่อไปผมก็จะเปลี่ยนเป็นปลาหมึกที่ผมมีอยู่แล้วแล้วก็กระบองเหล็กนะครับ แล้วก็รอบต่อไปผมจะทำเป็นทีม meta นะครับก็คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะฮะเผื่อคนแบบคิดถึงผมไงมันจะมีคนคิดถึงผมมาวะ <laughs> ผมก็ลงคลิปอยู่นะครับ แต่มันไม่เด้งนะ ก็ไปดูกันได้หน้า YouTube เลยนะครับผม ก็ทำ My Hero ไว้นะฮะ ก็สนุกดีนะครับ ผมก็ติดอยู่นะ ก็เล่นเล่นแม่งทั้งวันทั้งคืน <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย แล้วอื่นก็จับคู่เรียบร้อยนะครับ 1,040 นะครับ 1,440 เดี๋ยว 1,040 ได้ไง ก็ <laughs> ทีมนี้สบายๆ ไม่ระคายเคืองแน่นอนนะครับ โอ้โหเขาเลือกทีม meta ปัจจุบันมานะครับ ก็แล้วแต่ผมจะเอาทีมเนี้ยทำไมอ่ะ ก็มาดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับหรือว่ามันจะชนะหรือเปล่า หรือว่ามันจะแพ้ หรือว่ามันจะ อะไรก็ช่าง <laughs> ก็ไม่รู้ ไปดูกัน 7 ตัวนี้ <laughs> หาพิกโกโลไม่เจอ ใช่ไหม ก็ไปลุยกันเลยนะครับ ก็คือทีมปัจจุบันนะฮะ มา มาดูกันนะครับ ยิงเข้าไปจิ้วจิ้วโอ้โหได้ตอร์ปิโดนะฮะ แล้วก็เป่ากินปากนะครับสดชื่นเข้าไป เรียบร้อยติด3ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดู damage ของสายกัดก่อนที่แท้ true กันนะฮะ แล้วก็กิงแอนจิ้นเข้ามาโดนลดลูกไฟให้ มันก็ไม่มีอยู่แล้วปะวะ หวดเข้าไป1ทีนะฮะ แล้วก็ยิงเข้าไป1ดอกนะครับทินเวอร์แฟงเขาก็เจ็บปวดสาหัสพอสมควรนะฮะ และพระเอกเราจะได้ออก skill หรือเปล่า พระเอกเราต้องมาแล้ว พระเอกเราหวดไป1ทีนะครับโทษฐานที่โจมตีเขานะฮะ มา หวด หวด ยังสะสมใจ ก็เบาๆ รู้ <laughs> สึกว่าแรงไหม ไม่นะครับ โอ้โห ดวงตายแล้วว่ะ ทำไงดีวะเนี่ย กระบองเหล็กเราก็สามารถยืนหยัดอยู่ได้นะครับ จะรวดทำรอยเท้าอีกรอบ จุ้ม โอ้โห ยังเบา อะไรก็เนี่ย ทีมไร้ damage ใช่ไหมครับเนี่ย ต่อยเขาให้กระบองเหล็กเราบอกว่า นี่มันคันคันส่วนไป1ดอก <laughs> หนึ่งนัด เป็นไง พี่ยังอืด พี่ก็ส่วนเด้งเลือดนะครับ ส่วนเด้งเลือดนะครับ ใจเย็นๆครับพี่ ยิงต่อบิด เหลือ แพ้นะครับผม อะไรกันเนี่ย เมตากัดก่อน เราก็จะไม่อยู่แล้วหรอ เดี๋ยวผมจะย้ายโกลิมบัสออกก่อนนะครับ เดี๋ยว นี่ เดี๋ยว ไอตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นเด้งเลือดให้นะครับ นี่มันจะได้อึดๆขึ้นนะ ไม่งั้นมันบางเกินไปนะฮะ โกลิมบัส เอาความเร็ว เอา damage ออกนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ไปใส่ให้นี่นะครับ ตัวที่ผมมีในทีมอยู่แล้วนะฮะ ปั๊บก็ให้ เดี๋ยวเอาออก แล้วก็ใส่เลยนะครับ นี่เป็นไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตัวที่ผมมีในทีมอยู่แล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ย ที่จะมารีวิวให้ครบทีมก็เจอหมดแบนซะได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ไปดูกันก่อนนะฮะ ผมก็จะเลือกที่เขาสมควรที่จะแบนไปก่อน แล้วก็เอาเป็นทีมปัจจุบันให้เยอะที่สุดแล้วกันนะฮะ นี่เป็นไง เขาไม่แบนปลาหมึกผมหรอก ผมรู้ ผมแบนเข้าไป นั่นไง ผมว่าแล้วเห็นไหม มันก็ค่อยๆทยอยเป็นทีมปัจจุบันของผมไง รอบนี้ด้วงกูจะไปป่ะเนี่ยเรือสกาด โอเค ดู เต็มที่ อันนี้ ทีมปัจจุบันของผมหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> หรือว่าปู่มามันจะแบนออกมา มันก็เป็นไปได้เว้ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้า นี่ดูว่ามันจะแบนไหม เอาดิ ไม่แบนหรอก นั่นไง เป็นทีมปัจจุบันของผมแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยว พิกโกโลไปไหนวะ พิกโกโล ลูกพ่อ พิกโกโล ตามถั่วโดนงูฉกไปแล้ว เรียบร้อยแน่นอน เป็นทีมปัจจุบันของผมจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ คือทีมที่ผมมีนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ หมุดแบนนี่มันก็เลือกยากเหมือนกันไป มาเลย ต้องใส่จะไม่ไหวจริงเว้ย ก็มาดูกันก่อนนะฮะ อ่ะ ขำๆกันก่อน เมื่อกี้มันอาจจะแต้มสูงเกินไปไง เฮ้ย รอบนี้อะไรวะเนี่ย <laughs> ดูมันเลือกตัวมามันบอทใช่ไหม ผมแพ้บ่อยมันเอาบอทมาให้ผมใช่ป่ะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะฮะ โอ้ หลายกาด กด เตรียมไปเลย เตรียม แปะ <laughs> ผมยังไม่ได้รีวิวทีมอะไรของผมเลยนะ เดี๋ยวไปต่อนะครับ อันนี้ จะเป็นเมตา ปัจจุบันนะครับผม ตัวนี้นะ ผมจะเลือกเมตาปัจจุบันมาก่อนนะครับ เพราะว่าทุกคนตอนนี้มันแจกฟรีให้เล่นฟรีอ่ะ มันก็เอาเมตากันมาหมดนะครับ ทีมผมตอนนี้อาจจะสู้ไม่ได้นะครับ ก็รอมัน ลดลงมาก่อนนะฮะ <laughs> อะไรลดลงมาวะ ก็ปิดโหมดนี้ไปก่อนนะครับ ผมถึงจะสู้ได้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้สิ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ เฮ้ย เลือกนานจังวะพี่ เร็วๆหน่อย นี่ครับ ผมก็เลือกเมตาปัจจุบันมาเลยนะครับ ตอนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ กระบองเหล็ก จริงๆ กระบองเหล็กไม่ได้อยู่ในเมตาตอนนี้เลยนะฮะ ก็เพราะว่า มันเหมือนมันจะตกเมตาแล้วนะครับ แล้วผมก็อยากจะมีมันนะฮะ เพราะว่าผมชอบในอนิเมะไง มันเท่นะครับ แต่ GM ดันให้แบบนี้นะ ก็ รู้สึกมันเกลือๆไปหน่อยไหม <laughs> ต้องเติมเพื่อจะได้มันเนี่ยนะ ก็ไม่รู้ว่าตัวมันไม่ค่อยโหดแล้วครับ ไปดูกันนะครับ ว่าตัวอื่นมันยังมีประโยชน์มากกว่านะ โดนสกิดหัวนมแถวหน้าเหมือนเดิม ก็เจ็บๆหน่อยๆโจะเข้าไปโจะเข้าไปทีละทีสองทีเป็นไงล่ะ เขาเรียกว่าสายคอมโบตอบโต้นะครับผมเนี่ยหวดเข้าไปหนึ่งดอก ถ้าผมโดนตีเนี่ย ผมก็จะเข้าไปหวดมัน มาหวดหนึ่ง หวดสองวะไม่ติดเหรอ 80% เหรอ หวดหนึ่งหวดสองอันนี้ติดว่ะเฮ้ย แล้วก็สับเขายอดหน้าเข้าไปครับ แตบ หวดหนึ่งหวดสองป่ะ แต่แน่นอนว่าโอ้โหเป็นลมแดดกันหมด เขาเรียกว่าโดนสะท้อนตายนะครับผม หวดเข้าไปหนึ่งที ก็นี่ทีเด็ดเลยนะครับ โจะเข้าหนึ่งดอกเรียบร้อยนะ แล้วก็หวดหัวไปแตบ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  ก็นี่ไม่ใช่อะไรนะนี่คือเบานะ <laughs> ดวงต่อยธรรมดายังแรงกว่านะครับ แต่นะลูกรักไงลูกรัก มา หลังเท้าไปแตบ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  แตบ เกือบเดี้ยงนะครับ ราก่อนแปะ เรียบร้อยนะฮะ ชนะนะครับผม โอ้ยมัน คลิปมันจบไวเกินไปนะฮะ เดี๋ยวก็จะไปต่อนะครับ เจอ 1,058 นะครับ เจอแต้มอย่างนี้มันค่อนข้างจะเล่นสนุกหน่อยนะฮะ เราก็เลือกทีม เอ้ย ผิด เมตาปัจจุบันมาก่อนนะครับ ปุ๊บ เดี๋ยวสิพี่ผมใจร้อน นั่นแหละ เขามีคิงด้วยนะครับ แต่ว่ามีคิงแล้วยังไงใบมา เราก็มีโล่อยู่ดีจากซิลเวอร์แฟงนะฮะ แล้วเราก็ได้พลังงานมาอยู่ดีนะครับ ไม่เป็นไรนะ มาใครจะเร็วกว่านะครับ โอ้โห คิงยังต่ำเตี้ยเลี่ยดิน จังหวะนี้เราก็เข้าไปสับก่อนจากพี่กาโร่นะครับ แตบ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  แตบ ยังเบา ก็เดิน5ตัวมันแรงไปก็ ไม่ใช่ป่าวะเขายิงมา รู้สึกว่า3ดาวค่อนข้างจะแรงกว่า เราก็สับไป1ทีนะฮะ พี่กระบองเหล็กว่าไง ยังไม่ติดนะจ๊ะ แล้วก็ยิงไป1ดอก จับสับเด้งเลือดเขาให้ฮะยื้อดูซอมบี้แมน เขาก็สับเข้ามาฮะ แล้วก็เครื่องควายทลายหิน นี่มันอัปเกรด3ดาวหรือเปล่า ใช่แล้วนะจ๊ะ เขาก็สวนเข้ามา อุ้ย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 แต้ม เอาไงพี่กระบองเหล็ก ทำอะไรสักอย่างหอกเข้าไปหวดทีหนึ่งครับ ด้วย damage อันรุนแรง มันก็เบาๆนะ มันรุนแรงยังไงวะ <laughs> เราก็หวดคืนเขาให้1ดอก เหลือยิงแอนจินเข้ามาครับขยายหำที่ใหญ่โตของเขา เราก็หวดเข้าไป เราก็หวดซ้ำเข้าไป โอ้โห โคตรโหด แตกเลยนะครับคิงเข่านะฮะ เราก็เขาจกข้าวเหนียวมาหนึ่งทีเราก็จกกลับจกกลับเป็นไงล่ะครับเขายิงมาอุ้ยเขาจะเอากระบองเหล็กเราก่อนเราก็หวดคืน เขาก็หวดด้วงเข้ามา ใจเย็นพี่ใจเย็นแล้วค่อยพูดค่อยจากันก็ได้นะครับแล้วก็ตวัดเข้าไปครับแตบแตบแตบด้วยกาโร่น้อยของเราเรียบร้อยนะครับไปหว่านกันหมดแล้วฮะ ก็ยิงตอร์ปิโดเข้ามาครับอัพ แต้ม ตายหมด <laughs> เลกาโร่สรุปแล้วลูกรักก็ไปหว่านแล้วนะครับนะรีวิวใครกันแน่เนี่ย ยิงเข้าให้ติดโดนตัวหลังแต่ไม่ตาย เดี๋ยวใจเย็นๆนะจ๊ะ กาโร่หลังเท้าเข้ามา อ้ว เรียบร้อยนะฮะรอบนี้จรวดทำรอยด้วงน้อยไปหวั่นหรือเปล่า ไม่ไปนะครับผมเขาจกเข้ามาโอ้โหยังรุนแรง ตับเขาให้หนึ่งดอก ติดมายอทอหรือไม่ ติดนะครับผมยังไม่ตายนะ ยังไม่ตายด้วงงัดเข้ามาติดมายอทอแน่นอนไม่ตาย <laughs> หลังเท้าเข้าไปครับแต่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  กาโร่เขาก็ไม่ตายโอ้โหโดนสะท้อนตายว่ะ ยังโอ้โห914มา เราก็ขอตบเด็กๆมั้งเหอะตบคนโตเยอะแหละ <laughs> เมตาปัจจุบันก่อนนะครับ ก็ ดูเอาเนาะ ว่ามันจะดีหรือเปล่าแต่ของผมก็ไม่ค่อยดีนะครับ ไปลุยกันเลยนะฮะ อึ๊บ เตรียมพร้อม ไปเลยจังหวะนี้ เฮ้ย ทีมนี้ก็คล้ายๆเรานะแต่มีคิงเข้ามานะครับ แล้วก็หวดเข้าไปแตบแตบ แตบก็ให้เป็นไง ของใครจะตัวจริงตัวปลอมก็ว่ากันไปนะจ๊ะ แล้วก็ยิงเข้าหนึ่งดอกเรียบร้อยแน่นอน วัดเครื่องไฟทลายหิน คันอัปเกรดแตบ โอ้โห จะแรงหรือเบาดีวะเนี่ยก็ แรงอยู่มั้ง <laughs> ยิงก็เจ็บ เอ้ยสะกิดนี่มันแค่สะกิดไอ้น้องหวดเข้าคืนเป็นไงล่ะพี่ตีหนักกว่าน้องยิงธรรมดา ใบก็ตีหวดเรียบร้อย <laughs> ตายเลยเป็นไงล่ะ อย่ามาเล่นกับพี่น้องนี่หวดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวก็งัดแน่นอนวันนี้ตอกหน้า แล้วก็ <laughs> ใจจะกินไม่ได้สองหมัดไงสองแลกหนึ่ง กาโลฮะ แต่ แตบหลังเท้าเข้ามาแบบยืนนิ่งๆอ่ะเลือดแทบไม่กระดิกอะครับ หวดแน่นอน หวด แทบไม่เข้าเราก็โจะคืนเข้าไปฮะเขาหวดเข้ามา แล้วก็ ไม่ติดอะไรเลยเหรอ ตอบโต้เขาหน่อย นี่แหละฮะนี่แหละฮะ แล้วก็ skill เข้าไปครับแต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 บโดยความแรงของเขา ก็ค่อนข้างจะแรงอยู่เขาก็หวดเข้ามาสองตัวแล้ว แล้วก็ยิงเข้ามาอีกหนึ่งนัดขอแค่นัดเดียวเท่านั้น แล้วเครื่องควายทลายหินนะฮะ โจะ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 เขาให้โคตรรุนแรงติดกระดูกแตกเลยไหมล่ะ นี่เขาเรียกว่าสาหัส เราจะหวดให้นะฮะในวันนี้ เราก็จะขอแบบจิ้มจิ้มนัดเดียวแล้วก็หวดคืนหวดคืนเป็นไงล่ะ อย่าตีพี่พี่บอกแล้ว นี่ครับจังหวะนี้หวดหวดเขาให้โอ้โหไม่ แทบจะไม่มีใครตายเพราะเลือดเราไม่ลดมันเบานะครับ แล้วก็ด้วงน้อยงัดระเบิดกลางอากาศเรียบร้อยนะฮะพี่หามดำไปแล้วนะฮะ แล้วก็จรวดทำรอยอีกรอบนึงแป๊บ โคตรเบา เบาแต่ก็ไม่เป็นไรศึกนี้อันแสนยาวนานโอ้โหเขาหวดเข้ามาเฮ้ยเมื่อไหร่จะจบเนี่ยโอ้ยนานเกิน เขาหวดเข้ามา ด้วยท่ากระบองฟาดหน้าของเขาเราก็ฟาดหน้าคืนหรือไงล่ะพี่ ทลายหินเข้าไปหนึ่งรอบจะแตกแล้ว กระบองเหล็กเราจะแตกแล้ว พี่ใจเย็นพี่ กาโร่เราออก skill ฮะแตบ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  ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะนะแต่ไม่เป็นไรนะฮะเรามีเด้งเลือด สับยอดหน้าไปตุ๊บแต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 บเรียบร้อยไปหวันเด้งเลือดคืนเข้าไป และจังหวะนี้ฮะ เวียงควายทลายหินเข้าไป โดนซินเวอร์แฟงไปหวันนะฮะกาโลสับมาเดี้ยงนะครับผม เฮ้ยกระบองเหล็กผมยังไม่ตายรอบนี้น่าจะตายนะครับพระเอกของเราเรียบร้อยไม่เหลือแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะรีวิวใครกันเนี่ยเข้าไปหนึ่งหมัดเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ขอสองหมัด เป็นไงไอ้กระบองเหล็กเขายังไม่ตายรีวิวกระบองเหล็กฟังเขาก็ได้มา <laughs> ฟังเรามันตายนะครับผม อย่าลืมว่าเรามีพี่ด้วงนะครับพี่ด้วงนี่คืออึดมากนะครับ หวดพี่ด้วงเข้าไปเฮ้ย ไหนบอกพี่ด้วงอึดพี่ด้วงจะตายแล้ว เฮ้ยชิบหายแน่นอนเราต้องเก็บก่อน เก็บก่อนตายนะครับผมชนะด้วยนะฮะ นี่มันสุดยอดจริงๆพอ เหนื่อยละไปเจอกันใหม่แล้วกันนะ
โอ้ยอาจารย์หลบไปหน่อยสิครับบังรัศมีความรอผมหมดเลยเนี่ยอ้าวคุณจะรัวเล่นทำไมวะก็ผมก็รอที่สุดในเกมนี้แล้วครับดูหน้าตาผมก็ โฉดๆเป็นธรรมดาครับอาจารย์เห็นด้วยไหมอาจารย์ไม่ตอบผมหน่อยอ่ะ ผมเนี่ยก็แบบดูมัดกล้ามแบบกำยำผมนี่แข่งทั้งตัวครับอาจารย์วัดกับผมบ้าง โหอาจารย์ไม่ตอบผมหน่อยยืนนิ่งเลยนะ อาจารย์หายใจอยู่ปะเนี่ย <laughs> ผมไม่อยากจะอะไรมากอาจารย์